สำบายดีพี่น้องเกิดอะไรขึ้นครูเอโทรหาปุกลุก
สามเดือน
ว้าย
เอ้ย <laughs>
บอกให้ปุ๊กอยากให้ปุ๊กลุกหายทันมาวงสองก็เลยคุย
เออ
เย็นดีสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะมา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  ไปนอนหยังอยู่เฮียนมันม่วนซะบ่
นอนจังไหนพุ่นหนึ่งกำลังสิออกไปออกกำลังกายพวกมันตาข่อยมุ่น
ปาด
ขึ้นนักเรียนมัน
ออกกำลังกายยังคือค่ำมืดแล้ว
คุยไหมล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นจอยเด้เพิ่นว่าเพิ่นจอยเพิ่นจอยหลายเด้เพิ่นมักเต้าน้อยเกน้อย เออคือว่าปาก
วันวันนี้ก็ว่าจะไปงานพระธาตุนาดูน
เออ เพิ่นว่าเพิ่นฉีดฉีดอัน เดือนละสามเข็ม
ฉีดอิหยังครู
ฉีดตา
ฉีด เอาคือฉีดตาปุก
เบาหวานขึ้นตาเด้
มันมันขึ้นตาแหม่
แม
ขึ้นตา
ขึ้นตาติบัดนี้
เบาหวาน
เมียน
ขึ้นตา ฉีด
เข็มละสามพัน
เข็มละสามพันเดือนหนึ่งสามเข็มตาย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 โอ้ รายได้แห่งบะมี่อยู่
ผู้ใดนี่
ไม่มีเลย
นั่น รายได้ก็ไม่มีเพราะไม่ได้ทำงานไงอืม
พระยุทธ พระยุทธ
ให้หายท่านนะเด้อหายท่านวงสองอย่าให้มันมันมาคิดหอดมันเนาะมีแต่คนถามหามันเต็ม
แม่นเอฟ ซี ถามหาหลาย
พ่อใหญ่ที่ ยามขึ้นฉากพ่อใหญ่ที่ก็บ่มีบ่มีแนวหัวเด้เพราะปกติเวลาพ่อใหญ่ที่ก็เป็นคนหัวยากเด้
ดู ดูตาหนูตาหนูมัน
เวลาขึ้นฉาก
ตาหนูมันเมื่อไหร่ซ้ำนี่เลยเนี่ยมันมันแบบว่ามันยิ่งเลเซอร์สามเดือน วันนี้ยิ่งเลเซอร์สามเดือนวันนี้มันบวมเขาจะก็เลยให้ฉีดเข้าตา
พยุทธ ป๋ามดโทรหา ป๋ามดโทรหา
เขาเลยให้ฉีดเข้าตานี่เข็ม
เว้าคอยบ่ได้ยิน
เดือนละเข็มสามเดือนเดือนละเข็มละสามพันข้างนี้
โทรโทรทางไหน
นั่นล่ะนั่นล่ะทางไลน์
รวมรวมทั้งหมดเป็นหก
นี่
ไลน์นี่
เข็ม
ไลน์ส่วนตัวอยู่เคียงนั่น
สามเดือนพะนะ
ปาด
หกเดือน
อะไร
หกเดือนบ่
พวกลูกเด่นนี่
พวกลุกเลย
พี่หยัง
เบาหวานขึ้นตา
พอยศสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
มาวัดขึ้นตา
เมื่อไหร่จะได้มา
อีกสามปี <laughs> ที่ท่านที่มาท่านว่องไม่บัดเนี่ย
ข่อยว่าผู้ใดโทรมาหาข่อยอืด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 ข่อยกำลังไลฟ์สด TikTok อยู่
เป
อาบอิ
ดไลฟ์สด TikTok
สะออนใช่ปะ
เออ คักแท้ว่ะ
เนี่ย ยายเอตาเขาก็มือได้แค่นี้นะดู
เออ
นี่ เพราะว่ามันยิ่งเลเซอร์สามเดือนมันว่าเดือนละเทียสามเดือนแล้ว
อีคืออั่นสิคือพญหวังเนาะ
ยิ่งเลเซอร์สามเดือน
เออคือคือคือว่าอาจารย์หวัง
สิคือจันหวังเนาะ แม่นครู
ยิ่งเลเซอร์สามเดือนพยาบาลว่าเลยยิ่งเลเซอร์ปะ
เอาเต้นสู่อยู่ไหน
เห็นย่างไปทางนี้แหละ
อืม
พ่อก็ได้ยินเลเซอร์ปะ
พ่อใหญ่หวังก็ยิงยิงนะ
แม่นแม่นยิ่งยิ่งหมอนัดแล้วแล้วก็ลาไป
นี่ นัดสิบสองนี่นี่ที่ได้ไล่อีกแล้ว
เออแต่ของหนูน่ะอันเขาบอกว่าให้เอาข้างนี้ไว้ก่อนเขาเลยให้ฉีดข้างนี้นอกเวลานี่สามเข็มเข็มละสามพัน
อืม เออ
ไปมาอีกสามเข็มข้างนี้อีกสามเดือน
ปาด คือแพงแท้ เข็มละสามพัน หมออยู่ไสปุก
หมอโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
โอ้หมอโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ตอนนี้มึงเห็นบอเห็นหงอยู่บ่
เห็นก็ดูทุกวัน
ภาษาติดตามมึง
ติดตามปาด เอฟ ซี ตัวนี้
มองมันคงสิเหงาไงเข้าใจบ่มันมีอย่างเงี้ยมันคงสิเหงาเนาะเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้เบิ่งผู้นี้แล้วก็เบิ่งผู้นั้น
<laughs> เอฟซีครูเอ เออ
ได้ยังกินแรง
นี่
โอ้เนี่ยกินหลายโพด
โอ้ยน่ากินหลายโพด
มาเปียง
เฝ้าม่านเบียง
ฟ้าวเศร้าฟ้าวมาตัวหลายโพดเนี่ยกินเห็นบ่พุ่นครูเอถ่ายให้มันดู
เดี๋ยวไอ้ปุ๊บอกว่ายามหนูไปแนวกินอยู่ใส่ล่ะ
นี่แต่ปองประเดีย
เนี่ยกินกับเบิด
<laughs> ของไปเด้
เนี่ยกินเบิด
อ่านี่
<laughs>
แนวกิน
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
เขาว่าให้ให้เขาว่าให้
<laughs>
ฝ่ามันอีอ้วนแล้วกินหอนแห้งหอนอีหลีนี่
เออ อย่าให้อย่าคิดฮอดคิดฮอดก็ฟ้าวมาตัวเนาะครู
แม่นเขาก็อยู่น้ำกันตั้งแต่
ข่อย
บ่ทันนอนเกลือกิ่ง
ข่อยฮอดว่าอยากว่าหาผู้ใดข่อยข่อยข่อย
เขาอีปุกให้
ให้ละให้แล้ว
<laughs>
เฝ้าเศร้าตัวเฝ้าเศร้าเฝ้ามา
เฝ้าอยู่ว่าสั่น
เออเฝ้าสวงเฝ้าเศร้าเฝ้ามาหากันตัว
แมน
อ๋อไม่ไงเสียยุเขียนก็ได้
เออเสียวใหญ่ก็หนีจะได้ไหม
ของปลอมดอกละ
เออ
บ่ปลอมหรอกของแท้เลยล่ะใส่ยังของปลอม
อยู่นี่ก็ขายไปเมืองขายไปเมืองตาขายไปหาหมอตาอยู่
เออ เดี๋ยวมันก็ได้คืนดอก
ตามันหายาก
<laughs> แม่น
เดี๋ยวก็ได้คืน
ตานี่บ่ได้หางบ่ได้มาง่ายๆเด้เฮาก็รักษาก่อน
ฉีดปั๊บนี่เขาว่าให้ถือน้ำได้สิบมือเขาว่าให้ล้างหน้าพร้อม
ห่วย
แม่น
ได้โอกาสพร้อมเด้ดิ
เอาผ่า
คือกันยายหวังก็คือกัน เขาก็ให้ให้
ให้เช็ดเอา
เช็ดเอาบ่
เช็ดเออเช็ดขอบรอบตานี่
อืม
ก็ได้โอกาสพอดีแหละคอนเซปต์เขาอ่ะ
ไม่ต้องอาบน้ำเลย
มันต้องอาบน้ำไง
ครูเอก็พอดีแหละโลกอะไรจะไปถูกตัวขนาดนั้น
<laughs>
นั่นน่ะ
ไม่ต้องอาบน้ำ
อย่าหายละอย่าหาย
เออ
พี่ทอดอยู่เลยเฝ้าหายได้ไหม
มันก็สิคิดฮอดหมู่ตั่วมันก็
แมน
หายเปล่ามาเปล่าหายเปล่ามา
เคยมาเคยนี่เนาะ
อะไรอยู่ๆก็มันอยู่ๆก็มานั่งกับแม่ยายติงว่าถึงเมื่อเขาคือหอญี่ปุ่นเธอบ้างภาษาโทรหาบังดื้อภาษา
เออ
วันนี้เล่นที่ไหน
อุดร
วัดจอมศรีวัดจอมศรีวัดปีที่แล้วน่ะ
งานปีกายจะเข้ามากเลยไหม
วัดไหนเนาะ
วัดจอมศรี
กุมภาวะกุมภาวะ
ที่มีอันเกดีขางมาอยู่หลังห้างนั่นจี
แมนเอ้ยนายใส่จะดีเขาเคยมาปีกายอยู่ปุก
ครับป้า ป้ามีอะไรให้รับใช้ ตอนนี้เหรอ
แนวมองอันปลาลูกคอกมาใหม่ๆหั่น
ครับครับครับ ครับผมครับครับครับ
โอ้
เริ่มมาใหม่ๆหั่น
ปั๊มหมดเกิดก็หา
แต่คือว่าพญาข้ามหมอนมาสมัคร
แมนแมนแมน
มันร้อนแหน่มันก็ตัดตัดไป
ไอ้คำมอดมาสมัครแต่ถ้าเบิ้งมือสองมือแหละเพื่อนมาจะมาจากไหนมาขึ้น
คิดถึงทุกคนนั่นแหละ
เออคิดฮอดนั่นคือกันนั่นล่ะ
แต่เออ
อย่าให้หลายอย่าให้ <laughs>
แต่เบิ้ง คอยเบิ้งกันดิผมผมผมทรงผมนี่หนาขึ้นเด้ตั้งแต่มาโดนมาโดนแนวฉีดผมผมหนาขึ้นอยู่เด้
เออ
ใคร
มึง
คิ้วก็ดกขึ้น
คิ้วกระโดดขึ้นเด้
ว่า
<laughs>
มันถูกยาไง
เออ
ผิวพรรณก็ดีขึ้น
เออ
อืม
ดูเป็นฟิลลูกคุณหนูอยู่
เออ
ตะกี้เป็นลูกคุณทาส
<laughs> เออ
อาพักผ่อนเด้ออ้วนไปออกกำลังกายเด้อหายไวๆเด้อ
สิไปออกกำลังกายไสก่อนเพิ่นสิไปเฮ็ดหยัง
เขาจะไปออกกำลังกายเพิ่นว่าเพิ่นได้เวลาออกกำลังกายเพิ่น
ออกกำลังกายทุกวัน
เฮ็ดอิหยังจั่งว่าจั่งซั้น
เต้นอาราบิก
โอ้
เต้นอยู่ไสอยู่เรือนเจ้าของนี่บ่
เมียน เมียน
เต้นกับแม่ยายจวนบ่
วง
อีแม่แล้วหอยยา
ซื้อวงหยังก่อนซื้อวงหยังก่อน
เบาหวานลุงน้ำเพิ่น
เบาหวานลูกลำเพิ่นมาละ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
เอิ้นมาบ่ผู้ใดเป็นเบาหวานเอิ้นมาหมดติ
ไปเอิ้นพยาบาลมาเลยคิดตาให้อยู่
<laughs> เออ
<laughs> เออเมื่อวันที่สิบสอง
ผู้เอ
เราซีล่าละ
เดี๋ยวผู้เอมาปักสูตรพร้อม
อ้าวกูพักเป็นเบาหวานอย่าฟ้าว
<laughs>
มีเอก็ไปตรวจในเรื่องสูตรกินแต่น้ำตาลน้ำบานนั่น
นี่คือแซงกูแท้
ไม่ได้แซงไม่ยายถ้าถ้าเล็กๆแบบมันมันอยู่ได้แต่จะให้มันถึงจุดนั้นหนู
เออเออ
อยู่มันหนูมันของข่อยจะว่าพี่ว่าจะมันคือตาย
เบาหวานนี่มันเกิดนำหยังมันเกี่ยวกันมันอยู่กับบุคคลบ่ครูเชื้อสายนำเดะเนาะ
น้ำแป้งน้ำเข่าน้ำ ฮะ บางคน
อันหนึ่งก็ได้
อันพี่แดงอ่ะที่ที่มาทำไอ้นั่นให้หนูอ่ะพี่แดงอ่ะไม่แดงก็เป็นนะแต่ไม่เกี่ยวเชื้อในเครือญาติแกไม่มีใครเป็นเลย
เออ บ่ได้เกี่ยวกัน
แกก็เถียงนะเถียงหมอ
ข่อยแม่แม่แม่ข่อย
หมอบอกไม่เกี่ยวค่ะหมอบอกไม่เกี่ยว
อืม อืม
อืม
ของข่อยแม่ข่อยเป็นข่อยได้ได้กรรมพันธุ์นำ
แม่งเป็นบ่ อ๋อ
เออ
เอาเอาหาย
เอาเอาเอาพักผ่อนพักผ่อนออกกำลังกายออกกำลังกาย
ฝ่าวมาพักผ่อนเด้อไปออก คิดฮอดเด้ออ้วน
ฟ้าวเช้าฟ้าวมา
ทะลุตนทะลุตนเพื่อน
เออ